วันนี้เราจะมาในเกม นักสู้เงา 3 ไปกันเถอะ เราวันนี้คงจะไม่มีใครมารบกวนการ fighter เกม Export ของเราแล้วเราจะทำการ cast เกมอยู่ที่เงียบๆอัดวิดีโออยู่ที่เงียบๆให้แม่ไม่ต้องมาเห็นเหมือนคลิปที่แล้ว ถ้าแม่มาเห็นก็ไม่เป็นไรโดนกระทืบไปสัก 2-3 ที แล้วก็กลับมาเล่นต่อ ไปกันเถอะ วิวัฒนาการนั้นล้ำค่าไปกันเถอะเราจะไม่ต่อสู้กับพวกฆาตกรกัน โอ้โห นึกว่าเก่านะน้อง นึกว่าเก่าพอเหรอครับ ไม่จำเป็นผม เปิดเน็ตตัวเองก็ได้มะ ก็มาดิครับ โอ้โห จบเพิ่ง ติดจากวัดเศร้า มา เก่งกว่าผมก็คงแจ็คกี้ชานแล้วเหรอครับ ไปมา โอ้โห ฮ่องเต้ปะทะขอทาน ห้องเต้ปะทะขอทาน ฮ่องเต้ปะทะขอทานเหรอครับ เอื้อเอื้อเอื้อโดนก่อนได้ไงวะดาบยาวแล้วซ่าดาบยาวแล้วซ่า ดาบยาว ดาบเอื้อ ไอ้นี่มัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ้ายยังมาทำได้ตื่นเลยนะ อ้าย ยังแบบทันได้ตื่นเลยนะ น้องสาว อ้ายยังบ่ทันได้ตื่นเลยนะน้องสาว โอ้โหกะโหลกแตกเอาดาบผมหายได้ไงวะ เอื้อเฮือเอื้อเฮือเอื้อเฮือนึกว่าเก่าเหรอนึกว่าเก่าเหรอครับ ชุดเทพหรือเปล่า ดาบเทพหรือเปล่าโอ้โห ไก่อ่อนชัด เจอครับ ถึงพี่จะไม่เก่าแต่อยังน้อยพี่ก็เคยเล่น Sword Art Online แล้วรู้จักไหมคิริโตะรู้จัก เอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อดาบยาวกว่าดาบยาวกว่าแล้วมาทำซาก ดาบยาวโอ้โหโอ้ โหดาบยาวกว่าแล้วมาทำซาก โอ้โห นึกว่าตัวเองเป็นใครกันนะ นึกว่าตัวเองเป็นใครกันครับ นึกว่าตัวเองเป็นใครเหรอ กระแทกแรงจี๊ดปราดปราดโอ้โห พี่ ไม่อยากจะโม้ สู้กับคนปกตินี่โอ้โหยังไงก็สู้ได้อยู่แล้วคนปกติแต่ไม่อยากไปสู้กับคนบ้าครับคนบ้าเขา มัน โดบมาเขาโดบมา โดบมา โดบ โดบมาตัดไข่เฉือน ลูกเตะ เอื้อเอื้อกระแทกกระแทกเหรอกระแทก ชอบกระแทกเหรอน้องชอบกระแทกกระแทกเหรอกระแทกเหรอ โอ้ย โอ้ยคอมโบ นึกว่าจะเก่าเหรอน้อง นึกว่าจะเก่าเหรอ นึกว่าจะเก่าเหรอโอ้โห ได้ยินเสียงไหมกระดูกร้าวอะครับกระดูกร้าวเลย โอ้โห ตุ่มหนาวขึ้นเลยเก่งเกิน ตุ่มหนาวขึ้นแล้วเก่งเกินไปหรือเปล่าทำไมตุ่มหนาวขึ้นแล้วเก่งเกินมั้ง โอ้โหในที่สุดเราก็ไปถึงจุดหมายของเราสักทีเราได้เลเวล2แล้วครับ นี่อัพดาบอัพไปอัพไปได้เพชรอีกแค่5เพชรมา โอ้พี่ไม่กลัวหรอกน้อง แล้วไปบอกจักรพรรดิของเจ้าว่าทหารลีเจียน1เสียชีวิตต้องแลกกับทหารไดนอส10ศพไม่อะ จักรพรรดิไม่รู้เห็นอะไรเรื่องนี้เชื่อข้าเถอะใช่จักรพรรดิไม่ต้อง ข้า เปิดก่อนได้เปรียบ วัช อะไร มันเป็นอะไรทำไมไอได้เริ่มเกมใหม่ ไม่อยากจะโชว์เทพอะครับ แต่ก็เทพเกิน ใจสั่งมา มาก็มาดิครับก็มาดิครับ นี่เปิดหีบ ดูดิหีบนี่มีอะไรเขาไม่ให้ดูด้วย ขี้ขาง อย่าลืมกลับมาร่วมเล่น quest ใหม่โอ้ไม่ต้องผมไม่ต้องการ quest ผมต้องการทักษะและความแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะยึดครองโลกใบนี้ได้ โอ้มูลค่าเท่ากันแต่ดูเหมือนชุดนี้มันเท่กว่า โอ้โหเท่กว่าตั้งเยอะโอ้โหเขาไม่ให้ โอ้ นักโทษคิดจะต่อต้านนะครับ มา มา ต่อต้านก็ต่อต้านได้ก็ต่อต้านมา ใครกลัว ใครกลัว ดูผม ตอบ นี่ แร ดูนะครับ โอ้โห เกิดมาชาตินี้ ไอ้เก่งที่สุด นักสู้เงา ค่ายกองโจรร้อย นี่ หมัด นึกว่าตัวเองเป็นบรูซ บรูซ นี่ โอ้ย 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 มา ปาดแทง ปาด ตีนอ้ายเร็วกว่า โอ้ย โอ้ย ดาบ โอ้ย กะโหลกแตกอีกแล้ว กะโหลกแตกอีกแล้ว กะโหลก ทำไมขามันช้าจัง ขายาวกว่าก็งี้ ได้เปรียบ ได้เปรียบทุกที ดูดพลังมังกรกระแทกตับ โอ้โห โดนต่อยไปไม่รู้กี่หมัด หมัดหนักเหมือนกันนะเนี่ยเราอ่ะ หมัดหนักเหมือนกันนะเนี่ย ป๊าบป๊าบ โอ้โห หัวแตกมาแต่ฟักเกอ รู้จักไหมน้อง เดี๋ยวโชว์ skill เทพให้ดู นึกว่าตัวเองแข็งหมัด นึกว่าหนังตัวเองเป็นเหล็กด้วยเหรอครับ แค่ใส่ปลอกแขนเหล็ก นึกว่าหนังตัวเองกลายเป็นเหล็กไปแล้วเหรอน้อง จิ้มแล้วก็ปาด เออเฮ้อ เออเฮือ เออเฮือ อะเฮือก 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 เอื้อ เอื้อ กระดูกหลังร้าวเลยมั้ง แทง ป๊าบ แทงแล้วก็ป๊าบ ป๊าบ โอ้โห หัก หัก งานนี้มีร้าว ร้าวทั้งแท่ง เติบโตขึ้นอีกแล้ว และเมื่อไหร่เราจะไปถึงเลเวล3 นี่ ดู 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 ลุ้น โอ้โห หมวกกันน็อก อัพเข้าไป ต๊าบ 82 ดู ดู ต๊าบ ทักษะ ซิล โอ้ เสื้อเกราะตกยุค พลังเงา เอาไว้ไปอัพพลังของการต่อสู้ คุณคุยกันผมเอาไว้ทีหลังผมเอาไว้ บัตรผ่าน ชาโด้ไฟต์3 ทั้งหมดความลับ ไม่ โอ้ ที่ไหนได้ที่แท้ก็เติม คง ไม่กล้าเติมหรอกตังค์กินข้าวยังไม่มี ป๊าบของหายากดูนะครับป๊าบอาร์ตเข้าไปติช88เขียวมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โหได้ตังค์มาได้ ยาจก เก่งเกินไปหรือเปล่าโอ้โห เคลมรางวัล โอ้แพ็กเกจ ไปเถอะไม่ไปต่อกันอีกแล้วพอดี ไม่หลาไม่จำอยาก มีคนต่อต้านเยอะพอดีที่เก่งเกินคนต่อต้านเยอะ อายุก็เยอะละ โดนบ่นทุกวันโอ้โห มาเถอะครับเปิดทรงเก็บทรงไม่ค่อยอยู่อ่ะ เอื้อเฮืออะเฮือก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 เออ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ เอื้อ นึกว่าตัวเองเก๋าเหรอครับ โอ้โหทำไมนี่ชอบยกสแลมนักนึกว่าตัวเองเป็นแลมโบ้หรือไงโอ้หมัดตัวเปล่าก็ได้ผมชอบตัวเปล่ารู้จักไหมบรูซลีรู้จักไหม อาจารย์ของบรูซลี พลังสกัดเงาตาบ ตาบ แตกแตกแตก ไข่แตกไข่แตก โอ้โห รู้จักไหมคนใช้มือเปล่าเก่งที่สุดใน เมืองจีนนะ จอห์นนี่เยนรู้จักไหมครับ ตัด เสรียง เอื้อ อะเฮือก อะเฮือกอะเฮือก อะเฮือกอะฮัก เอือก โดน ป๊าบ แทงแล้วก็ ยังไม่ทันให้ลุกเลยเหรอ เอื้อเฮือทำไมดาบมันแรงขึ้น เอื้อ แล้วจะแพ้จะแพ้แล้วจะแพ้แล้วจะแพ้ผมจะแพ้ไม่ได้ผมต้องตัดคอมันให้ขาด ก่อนที่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ <laughs> ไม่ให้รู้หรอกชอบเอาเปรียบคนอื่นโอ้โห เขาบอกว่าเปิดก่อนได้เปรียบเปิดตอนที่เขายังไม่ทันตั้งตัวนี่เราได้เปรียบสุด จัดไปเลยครับ อ๋อโจมตีหัว9ครั้งคอมโบสูงสุด9โอ้โห หมัดต่อเนื่อง9ครั้ง นี่หมวก โอ้โหโอ้โห โอ้โหยาจบ โอ้โห โอ้โห โอ้เกลือทั้งนั้น โอ้โห เห็นทุกคนเห็นตัวนี้เขาเขียนว่าบ้า ได้เจอกับคนบ้าแล้ว งานเข้าเนี่ยเราต้องเตรียมแผนรับมือให้ดีก่อนเราต้อง ไปเตรียมวัตถุดิบอะไรให้แน่นหนาๆเราจะไม่แพ้เขาเราเกิดมาต้องมีศักดิ์ศรี โอ้พอดีไม่อยากอัปเกรดดาบผม ไม่อยากให้ damage มันแรงเท่าไหร่พอดี เก่งเกิน เราจะไม่อัปเกรดดาบเราจะอัปเกรดแค่หมวกกันน็อก ให้มันทนทานขึ้นหน่อยเราจะไปกัน ดูคนดูนี่มีทักษะหมวกซ่อนอยู่ไหมโอ้ไม่มีอะไรยิ่งอะไรเลยดูอีกโอ้ไม่มีอะไรสักอย่างเกลือ จะสู้ได้ไหมครับเราจะสู้กับตรงนี้หรอสั่งซื้อสำหรับสมาชิกโอ้ไม่จำเป็น มาก็มาดิครับ มาเถอะ โอ้ ขี้เกียจสู้กับคนบ้าคนบ้ามันโดบมามันตัดคอทีนี้โอ้โหยกหนึ่งการแข่งขัน ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอ้ย โอ้โหโอ้โห แข่งคอมโบใครได้คอมโบเยอะกว่า เอื้อ สอง สาม นี่15เป๊ะชนะละ game over โอ้เกือบแพ้ แต่ก็ชนะ สำหรับคลิปนี้คงพอแค่นี้แหละครับ ขอตัวไปเฉียนวันนี้ปวดเฉียน พอดี เมื่อกี้น้องเรียกว่า แม่จะกลับมาแล้ว เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ พอดีช่วงนี้อากาศหนาวๆใกล้ถึงคริสต์มาสแล้วขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆนะครับ ยิบตากระบี่เงินโอ้โห บ๊ายบายครับ